ติดตามสถานะแอดไลน์เลยนะคะ อาคเนย์ค่ะ โอเค สแกนแล้วก็แอดเพื่อนนะคะ เข้ามาตรงนี้ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าสวัสดีอย่างนี้นะคะ เราก็กดตรงนี้ค่ะ แถบสีเขียวที่บอกว่าติดตามสถานะนะคะ ใครยังไม่เคยได้ได้ใช้เคลมนะคะ ให้เคลมก่อน ถ้าใครที่จะเคลมเนาะ คลิกอันนี้นะคะ แจ้งเคลมก่อนนะคะ สำหรับคนที่เขาแจ้งแล้วก็จะเป็นการติดตามสถานะนะคะ กดเข้ามาค่ะ เขาก็จะขึ้นแบบนี้ให้เราอ่านเงื่อนไขนะคะ เราให้กดยอมรับค่ะ กดยอมรับแล้วก็ให้กรอกข้อมูลของผู้เอาประกันลงไปนะคะ เราก็จะสามารถเช็คสถานะได้เลยนะคะ พอกรอกข้อมูลเสร็จก็กดดำเนินการด้านล่างนะคะ ปุ่มสีเขียวค่ะ แล้วก็จะมี โอ ที พี ส่งมาให้เราใน เอส เอ็ม เอส แล้วก็กรอกรหัส โอ ที พี เข้าไปแล้วก็กดยืนยันนะคะ มันก็จะแสดงผลว่าสถานะตอนนี้ของกรมธรรม์เราเป็นอย่างไรนะคะ อยู่ถึงขั้นตอนไหนแล้ว เราก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะคะ หากใครที่ยังไม่ได้แจ้งเคลมนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะแนบขั้นตอนการแจ้งเคลมประกันโควิดของอาคเนย์ไว้ด้านท้ายคลิปนี้ให้นะคะ